สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับสาวเอยค่ะ <laughs> มาค่ะ แจ่วฮ้อนค่ะ เบิ่งพู้นน่ะ สาวเอยซื้อมาตั้งแต่มื้อคืนค่ะ กินเลี้ยงแล้วๆ อยากกินฮ้อนๆ ซดฮ้อนๆ ค่ะ เป็นใดบัดนี้ บ่ได้กิน <laughs> มากินยามเช้าเอา เบิ่งพู้นน่ะ มา เขาให้น้ำจิ้มมานำเด้อค่ะ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนค่ะ ราดลงไปเลย ป๊าด ฉ่ำๆ เลย เบิ่งพู้นน่ะ เขาให้มาสองถุงค่ะ นี่ เทลงไปแบบฉ่ำๆ แบบนี้เลย ว้าว มาค่ะ มาแซ่บนำสาวเอย เบิ่งพู้นน่ะ ซดน้ำก่อน เบิ่งพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะ มาค่ะ มาแซ่บกับสาวเอยค่ะ แจ่วฮ้อน สาวเอยซื้อมาสองชุดค่ะ ว้าว เต็มถาดอาญะ สีบ่เป็นตาเผ็ดปานใด น้ำนี่สาวเอยมาใส่เพิ่มเลยนี่ค่ะ นัวค่ะ ซดแต่น้ำก็พอ ถาดบักใหญ่ กินเลี้ยง ทีแรกว่าเจ้าของบ่เมา กินเอา กินเอา พอขึ้นรถได้ โอ้ย อีพ่ออีแม่ข้อย ขึ้นรถได้กะแทบบ่ฮอดอันห้อง แจ่วฮ้อนร้านนี้ปกติสาวเอยสิซื้อเป็นชุดมาเฮ็ดเอา อันนี้สั่งกลับบ้านเพิ่น มีแฮงคอ มีแฮงท้อง ซดน้ำรองคอแบบมีแฮง เป็นสีจั่งซี้ สิว่าบ่เป็นตาเผ็ด แต่ว่าออกเผ็ดๆ อยู่น้ำจิ้มเขา ชุดหนึ่งเพิ่นสิให้น้ำจิ้มมาสองถุงแบบนี้ กินแล้วสิออกทางเก่าบ่เนาะ หยุดยาวเด้อสาวเอ๋ย หยุดยาวประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ฉ่ำ มีแฮงคอ มีแฮงท้อง ตอนบ่ายๆ จั่งกินส้มตำเนาะ มีแฮงท้อง กินได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เพราะมันหนักแฮงมื้อคืนเนี่ย หนักแบบให้อภัยบ่ได้เลย กินแล้วก็สินอนแล้วค่ะตอนนี้ ผลไม้สาวเอยปอกไว้ บักหุ่งสุกค่ะ ส้มก็มี สมุนไพรอีหยังบุ พอแล้วค่ะ กินพอนอนหลับค่ะตอนนี้ มันหนักโพด มื้อนี้สาวเอยแวะมาทักทายพี่ทายน้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจสาวเอยแหน่เด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ